ข่าวด่วนวันนี้คลังตามหาสองกลุ่มมีโอกาสได้รับเงินแต่ยังตามหาตัวไม่เจอ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับก็มากันอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกความคืบหน้ากันก่อนแจ้งข่าวความคืบหน้ากันก่อนสำหรับเช้านี้นะครับก็มีความคืบหน้าออกมานะครับสำหรับหลายคนนะครับหลายท่านนะครับที่ได้รับเงินกันไปบ้างแล้วและเมื่อวานนี้นะครับมีคนที่เป็นสถานะสีเหลืองนะครับสถานะสีเหลืองนะครับได้รับเงินกันไปบ้างแล้วและเมื่อเช้านี้ยังมีคนได้อีกนะครับยังมีคนได้อีกสถานะสีเหลืองนะครับย้ำเลยนะครับคนที่ยังอยู่ในสถานะสีเหลืองนะครับก็คอยติดตามข่าวสารกันเอาไว้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะวันนี้มีการโอนเงินให้อีกนะครับจำนวนเกือบหนึ่งล้านคนนะครับตามที่ท่านรวรนแสงสนิทได้แจ้งเอามาไว้นะครับวันนี้ ก็มีความคืบหน้าออกมาจากกระทรวงการคลังอีกแล้วนะครับว่าณตอนนี้ณเวลานี้ในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะต้องยื่นขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยถ้าใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับจะมีอยู่สองกรณีก็คือกรณีอยู่ต่างจังหวัดกับกรณีที่อยู่ในกรุงเทพมหานครใครที่อยู่ต่างจังหวัดให้ไปติดต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือคลังจังหวัดนะครับถ้าจะยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับยังมีเวลายันถึงวันศุกร์นี้นะครับก็คือวันที่สิบห้ามีเวลาอีกสามวันนะครับและถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็ไปที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวฝากข่าวแจ้งมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันนะครับว่าใครที่คลังกำลังตามหาอยู่นะครับมีโอกาสได้เงินนะครับแต่ยังไม่ได้มาทำข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลนี้กันได้เลยครับ ข้อมูลนี้นะครับก็เป็นการสรุปมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สอง กลุ่มก็คือกลุ่มที่ต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้น่าจะประมาณ สามแสน กว่าคนแล้วนะครับ เพราะคนที่ได้รับข่าวสารไปแล้วเนี่ย ก็มีคนที่มาขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ ซึ่งในกลุ่มที่กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมีคนที่กรอกเข้าไปแล้วเนี่ย หกจุดหนึ่ง ล้านคน และ มีโอกาสที่ หกจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยจะได้รับเงินทั้งหมดนะครับ ตรงนี้คือคนที่เป็นสถานะสีเหลืองนั่นเองนะครับ สถานะสีเหลืองก็คือขึ้นบอกว่า ตรวจสอบข้อมูลที่ท่านนำส่งเพิ่มเนี่ยนะครับ ใครที่ขึ้นสถานะเนี้ยมีโอกาสได้รับเงินแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวต้องรอระยะเวลาในการโอนเงินก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ ในการโอนเงินสัปดาห์นี้จะมีการโอนเงินเนี่ยเท่าที่ท่านลวรณแจ้งมาเนี่ยนะครับ และท่านธนกรวังบุญคงชนะได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าจะโอนให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับ สิบสี่ ล้านนะครับ จะโอนให้เสร็จเลยเนี่ยภายในสัปดาห์นี้น่าจะยาวไปถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่มันติดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าวันนี้ก็คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหลือเวลาอีก สาม วันนะครับ เหลือเวลาอีก สาม วัน แต่ถ้าการโอนเงินตรงนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ในเดือนนี้จะมีการโอนเงินให้เข้าในทุกๆวัน สัปดาห์หน้าก็ยังมีการโอนเงินให้อยู่นะครับ ตรงนี้พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าใครที่ขึ้นสถานะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวมานานหลายวันแล้ว สี่ วัน ห้า วัน บางคน สอง สัปดาห์แล้วเนี่ย ใครที่อยู่สีเขียวเนี่ยได้ตังค์แน่นอน แต่เงินยังไม่เข้าสักทีเนี่ยรอกันอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวถึงคิวท่าน ท่านจะได้รับแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ กระทรวงการคลังได้แจ้งออกมานะครับ ว่าจะมีการโอนในทุกทุกๆวันเนี่ยนะครับ วันละประมาณ หนึ่ง ล้านคนนะครับ ซึ่ง กลุ่มนี้อีก สี่แสนเนี่ยนะครับ ประมาณ สี่แสน คนเนี่ยนะครับ กระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาและตามหาตัวอยู่นะครับว่าใครที่ยังไม่เพิ่มข้อมูลนะครับ ถ้าท่านไม่มาเพิ่มเนี่ยนะครับ ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับเงิน แต่ถ้าท่านเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินตรงส่วนนี้นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้จะเยอะหน่อยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ ซึ่งมีหลายคนเนี่ยนะครับ ที่ได้เดินทางไปที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ อยู่ในกลุ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเนี่ยนะครับ และมีการแจ้งข้อมูลนะครับ ร้องเรียนเข้าไปนะครับว่ามันลงทะเบียนไม่ได้ตั้งแต่ต้นนะครับ ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ มันเป็นที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จำนวนเยอะมากเลยถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ เป็น การเชื่อมโยงข้อมูลหรือฐานข้อมูลต่างๆที่มันไม่ถูกต้องตรงกันนะครับตรงนี้ทางกระทรวงการคลังก็กำลังเร่งแก้ปัญหาให้อยู่นะครับพี่น้องคนใดนะครับที่รับชมรับฟังคลิปข่าวสารนี้อยู่นะครับที่ขึ้นสถานะ ตอนลงทะเบียนตั้งแต่แรกเลยนะครับหรือใครจะลงทะเบียนใหม่เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ปิดการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่าเลขประจำตัวบัตรประชาชนของท่านไม่ถูกต้องนะครับเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนได้เนี่ย สถานะเนี่ยคือท่านเนี่ยกำลังจะเข้าไปสู่กระบวนการการพิจารณาแต่มันถูกตัดโดยระบบนะครับตรงนี้ทางกระทรวงการคลังก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนไว้แล้วและเดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือเยียวยาอย่างแน่นอนนะครับจากที่ข่าวสารออกไปเมื่อวานนี้ที่ผมได้ทำคลิปออกไปนะครับก็จะมีการช่วยเหลือในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับและจะมีการโอนเงินเนี่ยให้ไปทีเดียวเลยนะครับให้ไปทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งโครงการเนี้ย นะครับจะมีการปิดโครงการนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้อย่างแน่นอนนะครับมีการปิดโครงการอย่างแน่นอนแต่ พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าโครงการปิดแล้วเราจะไม่ได้รับเงินหรืออย่างไรการโอนเงินอะไรต่างๆการเยียวยาอะไรต่างๆการตรวจสอบโดยผู้พิทักษ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ในสถานะอีกสถานะหนึ่งก็คือการยื่นทบทวนสิทธิ์เข้ามาเนี่ยก็ยังมีการดำเนินการอยู่ตลอดตลอดในช่วงเดือนนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันสำหรับเช้านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยจะสอบถามอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะสีเขียวไม่ว่าจะเป็นสถานะสีเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชีการรับเงินนะครับในกรณี ที่ แก้ไขข้อมูลบัญชีการรับเงินเปลี่ยนเป็นพร้อมเพย์แล้วเนี่ยท่านจะไม่ทันในวันอังคารนี้สัปดาห์นี้ท่านจะไม่ได้รับแล้วนะครับท่านจะไปได้รับเงินเนี่ย ในวันอังคารหน้านะครับในวันอังคารหน้านะครับสำหรับกลุ่มสีเหลืองที่ขึ้นบอกว่าแก้ไขข้อมูลการรับเงินนะครับตรงนี้กลุ่มนี้ท่านได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแต่กระทรวงการคลังยังไม่สามารถโอนให้ได้เพราะติดตรงเลขบัญชีนี่แหละนะครับให้แก้ไขเป็นพร้อมเพย์และรอรับเงินในวันอังคารหน้าได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นข่าวสารฝากมานะครับก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับจากที่ได้กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับใน กลุ่มนะครับในชุมชนนะครับในสมาชิกของนายเอกเนี่ยช่องของเรานะครับก็เป็นชุมชนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่แล้วนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถโพสต์ถามด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะมาช่วยกันตอบนะครับแล้วก็จะมีคนที่มีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับสู้ต่อไปนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับขอให้ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ